ค่ะจากที่เราเรียนไปแล้ว 4 กฎใช่ไหมคะ ก็คืออันแรกเลยก็คือกฎของบอยนะคะกฎของบอยเราจะได้สูตรกฎของบอยคนแรกนะคะกฎข้อที่1เนี่ยก็คือในกรณีที่ อุณหภูมิและก็มวลของแก๊สคงที่ เราจะใช้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิและก็มวลของแก๊สคงที่นะคะเราก็จะได้สูตรเป็น P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ใช่ไหมคะ คนที่2ก็คือกฎของชาเราจะใช้กฎของชาได้ก็ต่อเมื่อ ความดันนะคะแล้วก็มวลของแก๊สคงที่ นะคะเราก็จะพบว่า ปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมินะคะซึ่งก็จะได้สูตรเป็น V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 ครูสรุปค่อนข้างบ่อยนะคะก็คิดว่านักเรียน น่าจะจำสูตรได้บ้างแล้วนะคะจะต้อง จำสูตรมาใช้ด้วยนะคะกฎคนที่3ก็คือกฎของเกลูแซกนะคะจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ปริมาตรแล้วก็มวลของแก๊สเนี่ย คงที่ นะคะซึ่งก็จะได้เป็น P1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 ส่วนด้วย T2 นะคะ แล้วก็ กฎที่4ก็คือกฎรวมแก๊สเป็นการเอากฎของบอยชาแล้วก็เกลูแซกมารวมกันนะคะจะใช้สูตรนี้ก็ต่อเมื่อมวลของแก๊สคงที่นะคะเราก็จะได้สูตรออกมาเป็น P1 V1 ส่วนด้วย T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย T2 ได้มาแล้วเรียนมาแล้ว4สูตรจำได้สูตรกี่สูตรแล้วคะ ทีนี้ เรื่องต่อไปนะคะเราจะมาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง ปริมาตรและ จำนวนโมลของแก๊สนะคะซึ่งจำนวนโมลของแก๊ส มันคืออะไรจำนวนโมลของแก๊สโมล จากเดิมตอนที่เราเรียนตอนม.4 โมลเนี่ยเราสามารถหาได้จากอะไรบ้างนะคะโมล เราสามารถหาได้จากมวลถ้าสารเราเป็นของแข็งอันนี้ครูทวนนิดนึงเนาะนะคะถ้าสารเราเป็นของแข็งเราก็จะหาได้จากมวล ส่วนด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหมคะถ้าสารของเราเป็น สารละลายนะคะเราก็จะได้เป็น mv ส่วนพัน m คืออะไร m ก็คือโมลาร์ v คือปริมาตรในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วก็ส่วนด้วย 1,000 หรือถ้าสารของเราเนี่ยเป็นแก๊สนะคะ แก๊สที่ STP เราก็จะได้เป็น V ที่ STP นะคะซึ่งหน่วยก็เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรเราก็จะหารด้วย 22.4 นะคะหรือถ้ามันเป็นจำนวนโมลนะคะเราก็จะหาถ้าโมลก็จะได้ จำนวนโมเลกุลนะคะ n คือจำนวนโมเลกุลนะก็จะได้เป็นหารด้วย 6.23 คูณ 10 กำลัง 23 อันนี้ทวน นะคะ อันนี้มันจะต้องจดจำไว้พวกนี้จะต้องอยู่ในหัวเราอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ สิ่งที่จะให้ดูก็คือกฎทั้ง 4 กฎเนี่ยสิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไร เราจะสังเกตว่าทั้ง 4 กฎเนี่ยสิ่งที่มันเหมือนกันคืออะไรคะมวลใช่ไหมคะเราจะใช้กฎทั้ง 4 กฎได้ก็ต่อเมื่อมวลเนี่ยคงที่เอาแล้วถ้ามวลไม่คงที่ล่ะ มันจะเกิดให้มันจะมีความสัมพันธ์กับปริมาตรยังไงนะคะมวลตัวนี้มวลก็จะสัมพันธ์กับโมลใช่ไหมคะงั้นถ้ามวลของแก๊สหรือมวลของแก๊สไม่คงที่เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับปริมาตรอย่างไรนะคะเราก็จะได้มาเรียนกฎของ อาโวกาโดรนะคะ ซึ่ง ในเรื่องนี้หนูจะต้องมีแลบนะคะแต่ว่าเดี๋ยวครูจะสอนทฤษฎีก่อนเดี๋ยวแลบค่อยมาเรียนรู้ในห้องนะคะซึ่งตามกฎของอาโวกาโดรบอกว่าถ้าอุณหภูมิกับ ความดันนะคะของแก๊สเนี่ยคงที่ปริมาตรของแก๊สจะแปรผันตรงกับจำนวนโมลนะคะหมายความว่าถ้าจำนวนโมลของแก๊สเพิ่มขึ้นปริมาตรของแก๊สก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เราก็จะได้สูตรออกมาก็คือ ตามความสัมพันธ์นะคะก็คือปริมาตรจะแปรผันตรงกับจำนวนโมลของแก๊สนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็น V เท่ากับ K K ก็คือค่าคงที่นะคะคูณกับ N งั้นเราก็จะได้ V ปริมาตรส่วนด้วยจำนวนโมลของแก๊ส คงที่นะคะเท่ากับ K ก็คือก็จะมีค่าคงที่งั้นก็จะได้สูตรออกมาเป็น V1 ส่วนด้วย N1 เท่ากับ V2 ส่วนด้วย N2 นะคะ เราก็จะได้จากความสัมพันธ์ตรงนี้เราจะใช้กฎของอาโวกาโดได้ก็ต่อเมื่อ อุณหภูมิและก็ความดันของแก๊สเนี่ยคงที่นะคะ มาดูตัวอย่างในการคำนวณนะคะ ทีนี้ในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า เมื่อความดันของแก๊ส ฮีเลียมนะคะซึ่งมีจำนวนโมลเนี่ย2โมลนะคะ ทำในลูกโป่ง จะทำให้ลูกโป่งมีปริมาตร 50 มิลลิลิตร มีปริมาตร 50 ลิตรนะคะถ้าบรรจุฮีเลียมลงไปในลูกโป่งเรื่อยๆจนทำให้ปริมาตรเนี่ยเป็น 150 ลิตร โดยที่อุณหภูมิและก็ความดันไม่เปลี่ยนแปลง ลูกโป่งนี้จะบรรจุฮีเลียมไว้กี่โมลนะคะทีนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอุณหภูมิแล้วก็ความดันของแก๊สเนี่ย คงที่ นะคะซึ่งถ้าอุณหภูมิและความดันของแก๊สคงที่จะพบว่าปริมาตรจะแปรผันตรงกับจำนวนโมลถูกไหมคะงั้นตรงนี้เราก็จะได้สูตรออกมาเป็น V 1ส่วน N 1เท่ากับ V 2ส่วนด้วย N 2มาดูข้อมูลที่โจทย์ให้นะคะเขาให้มาอันนี้ก็จะเป็น N 1เท่ากับ2โมลนะคะแล้วก็มีปริมาตรคือ50ลิตรก็คือ V1 นะคะตัวนี้ก็จะเป็น V1 แล้วก็บอกว่าใส่แก๊สลงไปเรื่อยๆนะคะจนปริมาตรเปลี่ยนเป็น150ตัวนี้ก็จะเป็น V2 แล้วถามหาว่า ฮีเลียมตรงนั้นนะคะจะบรรจุอยู่กี่โมลอันนี้ก็จะถามหา N2 นะคะเราก็ย้ายข้างก็จะได้ N2 เท่ากับ V2 คูณด้วย N1 ส่วนด้วย V1 เท่ากับ V2 คืออะไร คือ 150 ลิตรนะคะ แล้วก็ N ก็คือ 2 โมลนะคะ N1 คือ 2 โมล ส่วนด้วย V1 ก็คือ 50 ลิตร ก็จะได้เป็น 50 อันนี้ ก็จะได้เป็น 3 3 2 เป็น 6 ก็คำตอบก็คือ อันนี้ก็จะเป็น 6 โมลนะคะ ง่ายๆเนาะ มาดูตัวอย่างที่2นะคะ ก็บอกว่าห่วงยางนะคะ อันนี้คือห่วงยางปริมาตรนะคะ 5.0 ลิตร มีแก๊สไนโตรเจนบรรจุอยู่ 0.35 โมล เมื่อเติมแก๊สไนโตรเจนจนมีปริมาตร 0.7 โมล ปริมาตรของแก๊สในห่วงยางจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเท่าไหร่นะคะนั้นสิ่งที่เขาให้มาก็คือ V นะคะ V1 แล้วก็ให้อะไรมา อันนี้ก็จะเป็น N1 แล้วตัวนี้ 0.7 ก็จะเป็น N2 นะคะ ทีนี้ ก็จะได้สูตรออกมานะคะก็ใช้ก็คือ V1 ส่วนด้วย N1 เท่ากับ V2 ส่วนด้วย N2 อันนี้ก็จะแทนค่า เราจะหา ปริมาตรก็จะหา V2 ใช่ไหมคะ ย้ายให้เหลือ V2 อย่างเดียวก็จะได้เป็น V1 ส่วนด้วย N1 คูณกับ N2 นะคะ ก็จะได้เป็น V1 คือ 5.0 ลิตร N2 ก็คือ 0.7 โมล ส่วนด้วย N1 คือ 0.35 โมล ปุ๊บ อันนี้ ตัดหน่วยนะคะ อันนี้ 1 อันนี้ 2 คูณกันก็เป็น 10 งั้นแสดงว่าปริมาตรก็เป็นเปลี่ยนแปลงไปเป็น 10 ลิตร ก็สรุปคำตอบนะคะ ก็จะได้เป็น 10 ลิตรนะคะ ทำถูกไหมคะ?